สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผัดไทยเส้นจันทร์กันดีกว่านะครับ ผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสดนะครับผม ก็เดี๋ยวเรา ทำกันง่ายๆนะครับ ส่วนน้ำผัดไทยเนี่ยเราจะใช้น้ำผัดไทยสามรสนะครับ ก็ วันนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมนะครับ น้ำผัดไทยสามรสก็จะประกอบด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับ อันนี้น้ำมะขามเปียกเราใช้ สิบสอง ช้อนโต๊ะนะครับ เนาะ แล้วก็ น้ำปลานะครับ ใช้น้ำปลาแท้ ห้า ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ แล้วแต่ความหวานเนาะ ก็เอาไปเคี่ยวนะครับ ลงน้ำตาลปี๊บนะครับ ไปเคี่ยวให้ละลายนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะครับ คนให้จนแบบว่า เอ่อ ให้ ให้มันเวลาเรายกขึ้นแล้วมันเหนียวติดหลังช้อนนะครับผม ก็แค่นั้นก็พอนะฮะ อันนี้ก็สามารถ พอทำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาพักให้เย็นนะครับ น้ำมันเนาะ พักให้เย็นปุ๊บสามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าเก็บใส่ขวดแก้วใส่อะไรก็ได้แช่ตู้เย็นไว้นะครับ เวลาจะใช้ก็มาทำงาน วันนี้เราจะทำเป็นผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสดนะครับ เราแกะกุ้งแล้วเรามีหัวกุ้งเหลืออยู่นะครับ นี่เราตั้งน้ำมันนะ เพื่อที่ว่าเราจะมาทอดหัวกุ้งนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำมันเนี่ย เอามันจากมันกุ้งนะครับผม มาทำผัดไทยอีกทีหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือเรา มาเจียวเอาน้ำมันจากหัวกุ้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันตัวนี้นะครับ ในการทำผัดไทยนะฮะ อันนี้สำหรับคนที่จะทำผัดไทยกุ้งสดนะครับผม แต่ว่าถ้าขี้เกียจจะไม่ทำก็ได้นะ ไม่มีใครว่า แต่ถ้าไม่ไม่ได้ทำผัดไทยกุ้งสดนะครับ ก็ใช้น้ำมันพืชธรรมดาเลยนะครับผม ผัด แต่นี้เรา อยากเจียวเอาน้ำมันตรงหัวกุ้งมัน มันจะได้เพิ่มรสชาติความหอมนะครับ ให้กับผัดไทยเรานะฮะ โอเคได้น้ำมัน ประมาณนี้นะครับก็พอ เดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อนแล้วก็เอา กระทะนะครับมาทำผัดไทยนะครับโอเคเราได้น้ำมันแล้วนะครับส่วนวัตถุดิบก็จะมีนี่นะครับ หอมแดง สับนะครับผม ใส่ไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะไปเจียวนะเจียวไฟอ่อนกับน้ำมันนะครับผม แล้วก็มี เอ่อเต้าหู้นะครับเต้าหู้เราก็ หั่นเป็น สี่เหลี่ยมนะครับเราใช้เต้าหู้แข็งนะครับผมจะใช้สีเหลืองหรือสีขาวก็ได้นะครับนี่เราเอาลงมาผัดก่อนให้มัน หอมนะครับเต้าหู้ แล้วก็มีกุ้งสดนะครับเส้นจันทร์นะครับมีถั่วงอกแล้วก็ผักกุยช่ายนะครับอันนี้ถ้าใครมีหัวไชโป๊ก็ใส่หัวไชโป๊ไปผัดด้วยก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องเคียงก็ ถั่วงอกนะครับ กุยช่ายเหมือนกันแล้วก็มะนาวถั่วป่นนะครับ ใครมีผักกะหล่ำปีก็ใส่ไปด้วยก็ได้นะ อันนี้เรา ทอดพอประมาณนี้นะให้กุยช่ายมันหอมนะครับ อ่ะให้ เรียกว่าอะไร เต้าหู้นะครับข้างนอกมันกรอบ ให้มัน มันดูดีกว่า เสร็จแล้วก็เส้นจันทร์นี่นะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีถ้าใครซื้อเส้นจันทร์แห้งมานะครับต้องแช่น้ำไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราเคยผัดแล้วแบบ <laughs> เส้นแข็งมากนะครับแต่ว่าถ้าซื้อเส้นจากตลาดที่มันไม่ค่อยแห้งมากก็เอามาล้างน้ำก่อนนะครับอาจจะแช่น้ำแป๊บนึงก็ได้สักสิบถึงสิบห้านาที อันนี้วันนี้เราซื้อเส้นจากตลาดมานะครับ แล้วก็ นะแช่น้ำไว้แล้วนะครับ สิบห้านาที ช่วงนี้นะครับก็ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะครับเพราะว่า ให้เส้นจันทร์มันดูดน้ำนะครับผม เวลาผัดมันจะได้เหนียวนุ่มนะครับ ส่วนกุ้งเราจะยังไม่ลงนะครับเราจะลงกุ้ง ตอนแบบ ท้ายๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ารีบลงตอนนี้เดี๋ยวกุ้งมันจะ มันจะแข็งนะครับ เนาะเราอยากให้กุ้งมันเด้งๆหน่อยให้มันแบบ ใส่ผัดไปปุ๊บสุกปั๊บก็ขึ้นนะครับ เห็นไหมหอมมากสีสันก็สวยงามด้วยนะครับเวลาเราใส่มันกุ้งเข้าไปนะครับผม ให้เส้นจันทร์มันดูดน้ำก่อนนะครับเส้นจันทร์กับเส้นเล็กจะไม่เหมือนกันครับเส้นจันทร์เนี่ยคุณสมบัติมันจะเหนียวนุ่มมากกว่านะครับเส้นเล็กเนี่ยเวลาเรามาผัดถ้าเราไม่ระวังนะครับเส้นมันจะเละได้แต่เส้นเล็กก็คือผัดแป๊บเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบทานเส้นเล็กหรือวุ้นเส้นก็มาผัดได้เหมือนกัน แล้วก็มีอย่างหนึ่งมีไข่เป็ดด้วยนะครับลืมบอกไป เดี๋ยวเราผัดให้เส้นมันเหนียวก่อนนะฮะ อ่าประมาณนี้น่าจะได้ละเพราะว่าเราแช่เส้นไว้ ระดับหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราก็ใส่ น้ำมันพืชลงไปนะครับเดี๋ยวเราเอา กุ้งลงไปผัดแล้วก็พักก่อนประมาณนี้นะครับผม นะครับ กุ้งเราลงไปเลย ประมาณห้าตัวนะครับ กุ้งผัดให้พอแบบส้มๆแล้วเราก็เอาไปพักไว้บนเส้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไข่ใส่ไข่แล้วก็ ใส่ผักน้ำซอสอะไรลงไปนะครับ อ่า กุ้งผัดประมาณนี้ก็พอนะครับ โอเคผัดให้เข้ากันนะครับ ระหว่างนี้นะครับใส่น้ำซอสลงไปนะครับซอสสามรสที่เราทำเอาไว้แล้ว น้ำซอสนี้ก็ ใส่ตามใจชอบนะครับ อยู่ที่ว่าเราชอบความเข้มข้นขนาดไหนนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเส้นมันก็จะดูดน้ำซอสนะครับผม หอมกลิ่นมะขามนะครับกลิ่นเปรี้ยวหวาน โอเคครับ โอเคระหว่างที่เรารอให้เส้นมัน ดูดน้ำนะครับเราก็จะมา เอาไข่มาใส่จังหวะนี้ถ้าใครจะใส่น้ำมันอีกก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ละ ก็ นี่ครับ แอบมีเปลือกร่วงไปด้วยเมื่อกี้เรา ตอกผิดไปนิดนึงนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผิดพลาดกันได้เนาะทำอาหาร ให้ไข่มันเซตตัวนะครับยีๆหน่อย โอเค ได้แล้วนะครับ เส้นเราเหนียวนุ่มแล้ว เสร็จแล้วเราก็ลงผักนะครับ กุ๊ยช่ายกับถั่วงอกนะฮะ ลงไว้เลย ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ปึ๊บเอาเส้นมาหมกมันนะครับ มาโปะ <laughs> อ่านะฮะ ให้พอฝักมาอยู่ข้างใต้นะครับ แค่นี้ผัดไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าทานมากเลยนะฮะ ปิดแก๊สได้เลยนะครับผม รับรองว่า อร่อยนะครับสูตรนี้ นะฮะ ปึ๊บ จัดสำหรับถ่ายรูปไว้สักหน่อย ถ้าใครชอบทานหัวกุ้งนะครับ ตอนแรกๆทอดให้มันกรอบๆนะ แล้วก็มาประดับตกแต่งด้วยก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ ผัดไทยของเราก็ เสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม